สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะแฟนคลับมะเพชรยนต์นะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมมะเพชรยนต์นะครับ แล้วก็วันนี้นะเราอยู่ที่โกดังสามโกดังรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่เดือนห้า สองห้าหกห้านะครับก็เวลาประมาณสิบโมงกว่าๆเกือบเที่ยงแล้วนะฮะนะครับก็วันนี้มีรถครอบครัวเข้ามาใหม่นะครับสำหรับลูกค้านะที่กำลังมองหารถ ISUZU Mu-X นะครับสีขาวมุกนะครับมาแล้วแล้วก็ใหม่น้อยด้วยปีใหม่ด้วยนะครับรีบเลยนะฮะคันนี้เลยด้านหลังผมนี่เลยนะครับเป็น ISUZU Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power Ddi Blue Power DVD Navigator นะครับ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์ สี่หมื่น โลนะครับราคาขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะบอกได้เลยว่าไมล์น้อยแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับนานๆจะเข้ามานะครับสนใจนะครับรีบนะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะนะครับบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับเจ้าตัว Mu-X คันนี้ผมบอกได้ชุดแต่งจัดเต็มแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์ผมมะเพชรยนต์นะครับย้ำอีกครั้งนะฮะศูนย์ แปด สี่ นะครับ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้นะครับสามารถ add ไลน์ได้เลยนะ add ไลน์ได้เลยหรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะอย่ามาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับเราเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับอยากแนะนำมากคันนี้นะครับมีลูกค้าหลายๆท่านนะ ติดต่อเข้ามานะว่าเมื่อไหร่นะ Mu-X สีขาวมุกตัวพันเก้าเข้ามานะครับตอนนี้ได้มีเข้ามาแล้วนะครับบอกได้เลยว่ารีบติดต่อมาได้เลยไมล์สี่หมื่นนะครับคุณลูกค้าไมล์สี่หมื่นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับยังไงก็รอติดตามชมนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดของเจ้าตัว Mu-X คันนี้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงน่าสนใจ อย่างที่ลูกค้ากำลังมองหาหรือเปล่านะครับแปดเก้าเก้านะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะ หมื่นหก หมื่นเจ็ด แล้วก็ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยดอกเบี้ยนะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะฮะ ยังไงก็รอติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะก่อนที่เราจะไปดู กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะเพื่อเป็นการให้กำลังใจเวลา ผมได้จะได้ทำคลิปมาให้คุณลูกค้าได้ดูบ่อยๆนะครับนะครับก็อย่างที่บอกขั้นต้นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นตัว ISUZU Mu-x หนึ่งจุดเก้า Ddi นะครับ Blue Power นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ดี วี ดี Navigator นะฮะได้เป็นสีขาวมุกนะฮะชุดแต่งทั้งสกงสเกิร์ตนะครับรอบคันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นที่ลูกค้าหลายๆคนนะที่ติดต่อเข้ามานะเมื่อไหร่จะเข้ามานะครับ นี่เข้ามาแล้วราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไมล์สี่หมื่นโลนะครับนะไมล์สี่หมื่นโลแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับสามารถตรวจสอบประวัติได้และจะบอกได้ว่าที่คุณลูกค้าได้เห็นตอนนี้นะครับรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะ นี่ขนาดไม่ได้ล้างสีแบบว่าขาวมุกนี่แบบเงาแวบเลยนะฮะนะครับนี่เลยคันนี้นะฮะเขาให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแล้วนี่แล้วก็จะมีไฟ daytime running light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเขี้ยว นะชั้นหนึ่งนะครับเป็นเขี้ยวด้านบนนะครับถ้าโฉมใหม่จะเป็นเขี้ยวสองชั้นนะครับนี่เลยแล้วก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าอ่าแล้วก็เขาแต่งมานะครับเจ้าของเก่าคือว่าแต่งมาได้ดูสวยมากนะครับมีกันชนที่แบบมีสเกิร์ตเพิ่มเข้ามานะฮะนี่เลยนะครับรถยังไม่ได้ล้างคุณลูกค้าดูนะครับสีแบบไม่มีริ้วรอยเลยนะนี่นี่ขนาดกันชนถ้ารถมือสองส่วนมากนะครับจะมีรอยสะเก็ดพุงสะเก็ดหินนะครับนี่คือแทบไม่มีเลยนะฮะคุณลูกค้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่องไฟด้านข้างนะฮะนี่แนบสนิทเลยตัวรถแบบสี นี่เคาะไปอย่างกับสังกะสีเลยนะฮะนะรอยคิ้วรอยแบบว่าโคมสันต่างๆเดิมๆอ่า ในส่วนของยางของเขานะครับให้มันเป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันสิบแปด มากับตัวรถเลยนะ รถไมล์สี่หมื่นนะครับยางยังแบบดอกยังลึกๆอยู่เลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับนี่คุณลูกค้าเห็นไหมฮะ นะตัว mark จากโรงงานอยู่เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะฮะคันนี้ได้เป็นดิสเบรกด้วยล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับนี่ที่ผมชอบนะฮะบันไดข้าง คือสวยนะครับได้ตกแต่งคือสีเขาทำมานะครับไม่มีเพี้ยนเลยนะครับไม่มีเพี้ยนเลยนะกับตัวรถนี่คือผสมสีได้ดีมากนะครับ นี่เลยแล้วก็กระจกหูช้างติดไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของตัวกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยกุญแจก็จะเป็น smart keyless แล้วนะฮะเป็นตัวท็อปสุดนะราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้า เอ้ย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าประหยัดกว่าป้ายแดงโอ้เยอะเลยนะป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสี่ล้านสี่เก้านะครับ นี่เลยนะ ดิสเบรกสี่ล้ออ่าคัสซีดูนะคุณลูกค้าคัสซี สีดำสนิทเลยนะฮะโอ้โหไมล์สี่หมื่นปีสิบแปดรถไม่ค่อยได้ใช้แน่นอนนะฮะตัวแบบนี่สีแบบบางๆคมสันตรงนี้นะครับเดิมๆเลย นี่นะเคาะไปแบบอย่างสังกะสีเลยนะฮะไฟท้ายให้มาเป็น อ่าไฟท้ายที่ ดีไซน์ออกมาได้ดูสวยนะครับ นะสวยมากเลยนะครับตัว หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็คือ เหมาะนะครับสำหรับลูกค้าที่เดินทางต่างจังหวัดนานๆครั้งนะนะใช้ในเมืองก็ถือว่าประหยัดตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ภาษีประหยัดด้วยนะฮะ นี่เลยเขาแต่งมากันชนหลังสเกิร์ตนะครับแต่งเป็นกันชนที่แบบว่าใส่ท่อหลอกมานะเป็นท่อสี่ ก็คือชุดแต่งได้เข้าตัวรถมากนะครับนี่เลย นะ ไฟถอยจะอยู่ตรงกันชนนะครับนะกันชนก็จะเป็นสี two-tone นะครับนะกล้องถอยหลังของ Mu-X เนี่ยข้อดีคือเขาจะอยู่จุด center เลย นะถ้าเป็นแบรนด์แบรนด์อื่นจะอยู่ข้างๆนะติดตัวไลฟ้าไฟเบรกตัวที่สามนะครับสปอยเลอร์แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาเขาให้เสารับสัญญาณเป็นแบบคลิปฉลาม อ่าดูช่วงล่างหน่อย ช่วงล่างรถวิ่งสี่หมื่นนะครับนี่ โอ้ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับคือแบบสีแบบว่าดำสนิทเลยนะคุณลูกค้าช่วงล่างคือนิ่มมากนะคันนี้ผมไปขับมาเองนะเมื่อวาน นี่ดูภายในกันหน่อยนะครับภายในคือแบบเปิดเข้ามานี่กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะฮะคุณลูกค้า นะรอยเม็ดอาร์ตนะครับ นี่รอย mark จากโรงงานนะครับสีแดงๆนะครับ นะ คือเดิมๆนะครับได้เดิมมากเลยนะครับ นะที่ลูกค้าได้ดูในคลิปวิดีโอนะครับถือว่าสวยแล้วมาดูตัวจริงคือโคตรสวยเลยนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะฮะตัวรถเดิมได้เดิมมากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มี power outlet มาให้ด้านหลังด้านหลังด้วยภายในคือแบบกริปเลยนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับ เครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่เลยนะเบาะแถวที่สามคือ นี่โอ้คู่มือนี่ลูกค้าสมุดประกัน อ๋อนี่นะครับเขามาเก็บด้านหลังนะครับ โอ้รถแบบ มีสมุดวารันตีศูนย์ด้วยนะฮะคุณลูกค้า นี่เลยนะครับบอกได้เลยว่า แน่นอนมือเดียวด้วยนะครับนี่เลย นะยังไม่ถึงรอบเข้าศูนย์เลยนะแล้วประวัติศูนย์นี่คือแบบไปเช็คได้เลยนะครับ นี่อยู่ครบเลยเอกสารต่างๆนะครับ นี่เลยนะฮะเอกสารอยู่ครบโหมีเยอะมากนะโหพ่นกันสนิมมาแล้วด้วยนะฮะ นี่นะฮะคุณลูกค้ารับประกันห้าปีนะครับหนึ่งแสนกิโลนะ พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะ นี่เลย รีบยังไงก็รีบเลยนะครับบอกได้เลยสีขาวแบบนี้นะครับ นานๆจะเข้ามาแล้วก็ดูเบาะด้านหลังแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับนะเป็นแอร์ลาวมีจอมาให้ด้วยขนาด สิบจุดห้า นิ้ว นะฮะ สิบจุดห้า นิ้วอย่างนี้เลย คือภายในเขาดีไซน์ออกมานะครับเป็นสีคลีนตามากแล้วก็ตกแต่งด้วยกับลายไม้นะตรงนี้ นี่เลยนะก็ในส่วนของตัวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับสวยโหลรถไปสี่หมื่นนะฮะคุณลูกค้า นะสภาพแบบนี้นะครับนานๆจะเข้ามานะ นะมีที่เสียบไอ้นี่อีกนะครับ เสียบชาร์จบงชาร์จแบตได้ด้วย ยู เอส บี อีกสองช่องเดินทางไกลนี่สบายๆไม่ต้องห่วงแบตหมดชาร์จไม่ได้นะฮะตรงนี้เขามีอำนวยความสะดวกสะดวกให้ลูกค้า นี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นไฟห้องโดยสารด้านหลัง นะครับ ก็จอนะครับโอ้โห นะเดินทางไกลๆนะครับเบื่อเบื่อนะก็เปิด ทีวีดูได้เปิดหนังดูได้นะตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวจริงๆเลยนะฮะคันนี้ นะฮะนี่เลยเบาะคือแบบสภาพ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะระบายความร้อนด้วยนะครับคือ เทคโนโลยีของทาง Isuzu นะครับได้ทำมานะครับคือระบายความร้อนได้ดีนะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้า คือสวยจริงๆนะครับคุณลูกค้าอยากให้มาดูรถอยากให้มาทดลองขับนะเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับคือสวยจริงๆคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยมาก นะแล้วก็ นะครับด้านหน้าเขาให้มาเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่นะครับอาจจะมีริ้วรอยตรงนี้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมแก้งานให้นะแก้ให้นะครับ นี่เลยกระจกไฟฟ้าสีบานออโต้ฝั่งคนขับ กุญแจนะฮะกุญแจจะเป็นกุญแจแบบ smart keyless อย่างนี้ นะมีระบบตัว start stop นะเวลาจุดจอดไฟแดงนะครับเครื่องยนต์ก็จะหยุดทำงาน นะถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับมี วี เอส ซี การ หลุดโค้งนะตัวลดความเร็วระยะเวลาลงขึ้นลงเขา นะพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่นะครับเวลาจะสตาร์ทก็ง่ายมากนะครับ เพียงกดตรงนี้ เรื่องเดียว อ่าเครื่องยนต์ก็สตาร์ทแล้วนี่เวลาสตาร์ทมาปั๊บขึ้นจะจอจอตรงนี้จะเป็นจอขนาดแปดนิ้ว นะครับแล้วก็ไมล์นะครับเป็น เอ็ม ไอ ดี ไมล์สี่หมื่น หกสิบเก้ากิโลคุณลูกค้านะครับแล้วก็ นี่นะครับก็ไมล์เขาจะบอกหมดเลยนะครับ เลือกโหมดได้น้ำมันนะครับไปได้กี่กิโลนะฮะ นี่นะครับค่าเฉลี่ยต่างๆระยะที่ใช้ไปนะครับ อัตราการเร่งนะครับ จะมีบอกบอกหมดเลยเชื้อเพลิงนะครับกินยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ จอนะครับ เวลาจอนะครับเราสามารถเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้ ยู เอส บี นะครับ iPod เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth นะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอฟ เอ็ม อ่าแล้วก็ นี่มี Navigator นะครับ Navigator ด้วยสบายไม่ต้องกลัวว่าหลงทางนะฮะ Air Auto
สูญเสียสัญญาณ จี พีเอส
นะ Air Auto แล้วก็ เกียร์ manual เอ้ยเกียร์ออโต้แบบมี shift lock มาให้ด้วยริ้วรอยแทบไม่มีเลยคุณลูกค้าตรงข้างบนนี้ก็จะเป็นตัว อ่า cool box นะครับ cool box ก็คือเก็บความเย็นได้นะแล้วก็มีที่วางแก้ว อ่ะแอร์แบ็กสองใบนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้นะฮะลูกค้าไม่ต้องไปซื้อกล้องหน้ามาให้นะฮะกล้องหน้ามาติดนะครับเพราะว่าเขามีให้มาแล้ว นะครับนี่กล้องหน้ามีให้มาแล้ว นี่นะครับ นี่เวลาถอยก็ จอด้านหลังก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ก็คือกล้องหน้าบันทึกหน้านะครับใช้เวลาเกิดอุบัติเหตุใช้เป็นหลักฐานได้นะแล้วก็เป็นกระจกแบบสะท้อน เอ่อตัดแสงทะแยงตาด้วย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะลูกค้านะครับ รีบเลยนะรีบเลยนะครับอยากให้เข้ามาดูรถตัวจริงนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับนะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปด นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นกับทางผมก่อนก็ได้นะ นี่ตัวเครื่องคือแบบนิ่งมากนะฮะนิ่งมากเลยตัวเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร เป็นตัวเครื่องยนต์นวัตกรรมใหม่นะฮะ Ddi Blue Power นะฮะเป็นมิตรต่อธรรมชาติด้วยตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเทอร์โบด้วยนะ แล้วก็รายละเอียดตัวรถนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะ นี่เลยคันหน้าเดิมเครื่องนิ่งมากนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะโมเดลจะเป็น ที เอส อาร์ นะครับตัวเครื่องยนต์ อาร์ แซด โฟร์ อี นะครับตัวเครื่องเดียวกับตัว D-Max เลยนะครับ นะฮะยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ นะครับอยากให้เข้ามาลองดูตัวจริงอยากให้เข้ามาลองขับ บอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับนะไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ได้รถสวยนะฮะอยากให้ลูกค้าได้รถสวยรถดีนะครับ คันนี้ไปนะแปดเก้าเก้าลูกค้าใช้ได้อีกนานเลยได้อีกนานเลยประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับโอ้ประมาณ หลายแสนเหมือนกันนะลูกค้าแล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยยังไงก็ติดต่อมาหาผมนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แอดไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้นะครับ แล้วขอย้ำด้วยนะครับลูกค้าสนใจนะ บอกได้เลยว่ารีบนะครับรีบเลยนะครับรีบติดต่อหาผมเลยนะ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับยังไงก็ ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว ISUZU Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power DVD Navigator นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้ไม่สี่หมื่นโลเท่านั้นเองนะฮะมีคันเดียวในบริษัทสีขาวมุกนะครับก่อนจากกันนะฮะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ทางช่องของผมให้ด้วยนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ